ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ทีมงานบัญชาแทรคเตอร์ จัดส่ง L3608 SP นะครับ คันแรกของปี แหกหมานเฮงๆรวยๆนะครับดู เอา ช้างเผือกมาไว้ในป่านะครับ บรรยากาศ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็โทร 0988145187 นะครับ ขอบคุณครับ ครับเอาบรรยากาศ
เออรวยรวยรวยได้ผู้น้อยขึ้นผู้น้อยขึ้น
มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ
แกมขึ้นไป
เออขึ้นไปแซมเออ ขึ้นไปแซมขึ้นไปเออผู้นี้ล่ะสิเป็นผู้ไทยให้ค่ะ
ส่งมอบ L3608 SP นะครับ
เออได้การเลยเออ
<laughs>
ผมบ่ค่อยอยู่ด้าดอกเมื่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้เขา
คักเลย
โอ้ ครับ
อืม
ลองมึงดูครับผู้ครับนะ
นะผู้ครับเลยนี่ผู้ครับเลยนี่ยิ้มยิ้มเลยผู้ครับผู้นี้ล่ะสิหาเงินให้
เอา
นะครับ อันนี้บรรยากาศ
เออ
เบิ่งนะครับ
เงินก็กดบ่ได้ได้ทื่อละ40,000บัญชีลูกเลย
อืม
บัญชีลูกเด้
ก็เลยรอมื้อนั้นว่าจะมาเก้าคำโอ้บ่โหเงินเขา
อืม เอาเงินให้เจ๊เพิ่นได้
เลยเพิ่นนับไป
เรานับก่อนเอา
นะครับ
ใส่ขันใส่หยังลาแล้วว่าเอา
ลูก
โชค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 
โชคหมานร่ำรวย
อืม ร่ำรวยร่ำรวยเหรอนี่
ไปเกาหลีผู้หนึงไปไต้หวันผู้หนึง
เฮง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 
เออไปส่งคน
สองคนนะ
หากอยากเอาอยากเออหากอยากเอาใหม่หัดสิบ่ไหวลูกโพดแม่ว่าเอาเงินให้เรา
ผู้น้อย นี่ให้เราไปถือไป
เอาได้ เอาเจ๊เอา จ่ายเงินน้ำลาวแล้วนี่ เอา โทรศัพท์บางนั้นมาเอานี่นับนี่ตัวนี้เจ้านับเด้อเงินสดๆนี่ล่ะเออเท่าไดนี่รถนี่
200,000